หกสิบเก้า แห่ง และสำนักงานกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยเขต สอง แห่งค่ะ ภายใต้การบริหารจัดการของสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.นั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะพี่จะมาบอกถึง หก กรณีขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะหนึ่งเลยก็คืออุบัติเหตุจากรถที่ไม่มีประกันภัยพรบค่ะสองเลยก็คืออุบัติเหตุจากรถที่ไม่มีผู้แสดงตนเป็นเจ้าของสามอุบัติเหตุจากรถที่ไม่มีที่ไม่มีอยู่ในความครอบครองของเจ้าของรถและสี่อุบัติเหตุที่เกิดจากการชนแล้วหนีห้าอุบัติเหตุที่เกิดจากอุบัติเหตุที่ไม่มีประกันภัยและหกอุบัติเหตุจากรถที่เป็นกฎหมายยกเว้นค่ะต่อมาเลยก็คือนะคะทำประกันภัยพรบทำแล้วดีมีแต่ได้อ่าอยากรู้ไหมคะว่าได้ยังไงหนึ่งเลยนะคะอย่างแรกเลยก็คือคุ้มครองตัวเองค่ะประกันภัยพรบนะคะให้ความคุ้มครองทุกคนที่ประสบภัยจากรถทั้งผู้ขับขี่ผู้โดยสารหรือแม้แต่คนเดินเท้าดูแลค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นให้ผู้ประสบภัยทุกคนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกและฝ่ายผิดค่ะต่อมาเลยก็คือคุ้มครองครอบครัวค่ะช่วยผ่อนเบาภาระค่าใช้จ่ายและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเมื่ออุบัติเหตุจากรถเกิดขึ้นทั้งของตนเองและของคู่กรณีค่ะสุดท้ายเลยนะคะคุ้มครองส่วนรวมค่ะหากทุกคนร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการขับขี่เพื่อลดอุบัติเหตุและร่วมใจทำประกันภัยพรบจะสามารถสร้างความอุ่นใจให้ทุกชีวิตบนท้องถนนค่ะ